สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.1 ที่น่ารักทุกคน พบกับคุณครูโจในวิชาสังคมศึกษาค่ะ เราเรียนเรื่องพระรัตนตรัยกันไปแล้ว และการแสดงความเคารพต่อพระรัตนตรัยอย่างเหมาะสมไปแล้วใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้ คุณครูมีคลิปเรื่องโอวาท3เบญจศีลมาให้นักเรียนดูด้วยนะคะ เบญจศีลเป็นส่วนหนึ่งของโอวาท3ที่พระพุทธเจ้าเป็นให้เป็นแนวทางในการปฏิบัติตนของชาวพุทธ ให้นักเรียนตั้งใจดูคลิปนะคะ แล้วนักเรียนจะเข้าใจคำว่าโอวาท3หมายความว่าอย่างไร และเบญจศีลคืออะไร เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคลิปกันเลยค่ะ
โอวาทสาม เบญจศีล สวัสดีค่ะน้องๆที่น่ารักทุกคน
น้องๆเคยได้ยินคำว่าโอวาทสามกันไหมคะ โอวาทสามนั้นก็คือหลักธรรมที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา และเป็นโอวาทที่พระพุทธเจ้าแสดงแก่พระสงฆ์ค่ะ ซึ่งโอวาทสามนั้นจะประกอบไปด้วย การไม่ทำความชั่ว การทำความดี และสุดท้ายคือการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ค่ะ การไม่ทำความชั่ว คือละเว้นจากการคิดชั่ว คือคิดในสิ่งที่ไม่ดีทั้งกับตนเองและผู้อื่น การพูดไม่ดี คือการพูดใส่ร้ายผู้อื่น พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ ทำชั่ว คือการกระทำสิ่งใดๆก็ตาม ที่ทั้งตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน ทำให้พ่อแม่เสียใจอีกด้วย และนอกจากนั้น เราก็ควรประพฤติดีให้สม่ำเสมอ ทั้งกาย คือการทำดี เช่น นักเรียนเป็นคนรับผิดชอบทำการบ้านส่งครูตามเวลา วาจา คือการพูดดี พูดจาสุภาพ ไม่หยาบคาย และจิตใจ คือการคิดดี เช่นคิดจะทำข้อสอบด้วยตนเอง ไม่ลอกเพื่อนเป็นต้นค่ะ ที่สำคัญที่สุดคือ การทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสเบิกบาน ถ้าจิตใจเราบริสุทธิ์ก็จะส่งผลให้เราทำดี พูดดี และคิดดีนะคะ ในวันนี้พี่จะพาน้องๆไปเรียนกับหนึ่งในโอวาทสามก่อนค่ะ เรามาเรียนรู้กับการไม่ทำความชั่ว หรือเบญจศีลกันก่อนนะคะ เอาละค่ะน้องๆ ตอนนี้ที่โรงเรียนของพัด เต้ย เบิ้ม พักเที่ยงแล้ว เรามาดูกันสิคะว่าพักเที่ยงแล้ว เด็กๆทำอะไรกัน
นั่นเสียงนกร้องนี่เพื่อนๆ เราไปดูกันดีกว่า
นั่นไงลูกนกบนต้นไม้ เอาลงมาเล่นดีกว่าเพื่อนๆ พัด เอาไม้เขี่ยเลย เราจะเอาก้อนหินปา จะดีเหรอ เราว่ามันจะตกลงมาตายนะ อย่าไปยุ่งกับมันเลย
ไม่เป็นไรหรอก
เด็กๆ ทำอะไรกันคะ
เมื่อสักครู่พวกผมได้ยินเสียงนกร้องครับ เลยเดินหา เห็นลูกนกอยู่ด้านบนเลยจะเอามันไปเล่นกัน
ด้วยการเอาไม้เขี่ยและเอาก้อนหินปาเหรอคะ นักเรียนคะ การที่เอาไม้ไปเขี่ย หรือเอาก้อนหินไปปาลูกนกนั้น เราอาจจะทำให้ลูกนกได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้ ถ้าเป็นเช่นนั้นถือเป็นการผิดศีลข้อที่หนึ่งคือ เว้นจากการเบียดเบียน รังแก ทำร้ายหรือฆ่าสัตว์เลย เด็กๆลองคิดว่าถ้าเป็นตัวของเราเอง มีคนเอาก้อนหินมาขว้างปา เราก็ยังรู้สึกไม่ชอบ รู้สึกเจ็บ สิ่งมีชีวิตอื่นๆ ก็เช่นเดียวกันค่ะ สิ่งที่นักเรียนทำเป็นการผิดศีลคือการรังแกสัตว์ ตามหลักโอวาท3ในพระพุทธศาสนาค่ะ ที่สอนให้เราไม่ทำความชั่ว ทำแต่ความดี และทำจิตใจให้บริสุทธิ์ รู้แบบนี้แล้วต่อไปอย่าทำอีกนะคะ
ครับคุณครู
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ วันนี้เพื่อนๆของเราเกือบทำผิดศีลไปหลายข้อเลยนะคะ การไม่ทำความชั่วทั้งปวงนั้น เราจะต้องไม่ทำความชั่ว ทั้งกาย วาจา และใจนะคะ ซึ่งจะตรงกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา นั่นก็คือเบญจศีล หรือศีลห้านั่นเองค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรากลับไปทบทวนกันอีกครั้งนะคะ เราจะได้ไม่ทำผิดเหมือนพัดกับเบิ้ม
ข้อที่ 1 เว้นจากการเบียดเบียน รังแก ทำร้าย หรือฆ่าสัตว์ ดังที่ครูการดาได้สอนเด็กๆไปเมื่อสักครู่นะคะ ข้อที่ 2 เว้นจากการลักขโมย หยิบฉวยเอาสิ่งของของคนอื่นที่เจ้าของไม่ได้ให้ ข้อที่ 3 เว้นจากการนอกใจคู่ครอง การไม่ซื่อสัตย์ หรือแย่งคนรักจากผู้อื่น ข้อที่ 4 เว้นจากการพูดปด พูดคำหยาบ เพ้อเจ้อ ไร้สาระ ข้อที่ 5 เว้นจากการเสพสิ่งมึนเมาต่างๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ ไม่ทำความชั่วตามหลักโอวาท 3 และเบญจศีล ซึ่งเป็นข้อควรละเว้นในการปฏิบัติที่มี 5 ข้อ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ สำหรับครั้งต่อไปนั้น จะเป็นเรื่องของการทำความดี ตามหลักธรรม เบญจธรรม และสังคหวัตถุ 4 จะเป็นอย่างไรนั้น น้องๆอย่าลืมติดตามกันนะคะ อย่าลืมนำหลักธรรมที่ได้เรียนรู้ไปปฏิบัติตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พี่ต้องลาไปก่อน
สำหรับวันนี้ก่อนจากกัน คุณครูมีเพลงให้นักเรียนฟังท้ายคลิปด้วยนะคะ วันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
การเป็นเด็กดีใครใครก็ทำได้ ทำได้ง่ายๆแค่ปฏิบัติตามศีลห้า ข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์ ข้อสองอย่าริเป็นโจรอย่าไปขโมย ข้อสามไม่แย่งคนรักจากคนอื่น ข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหก ข้อห้าออกห่างจากสิ่งมึนเมา อย่าลืมไปท่องจำ เด็กดีต้องไม่ทำผิดศีลห้า ข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์ ข้อสองอย่าริเป็นโจรอย่าไปขโมย ข้อสามไม่แย่งคนรักจากคนอื่น ข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหก ข้อห้าออกห่างจากสิ่งมึนเมา